ครับสวัสดีนานาทุกท่านครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาตกปลาในแบบของ fly fishing นะฮะก็ได้นัดอาจารย์กิตแล้วก็ อาจารย์สุรัตน์ไว้นะครับอาจารย์ทั้งสองเนาะ ก็นัดกันแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะฮะก็ วันนี้ถือว่าเป็นการตกปลาที่ได้ประโยชน์มากครับเพราะว่าทั้งสองท่านได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับทริคต่างๆในการตก fly fishing นะครับผม จนต้องขอเรียบเรียงแล้วก็ขอจดบันทึกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอ ในคลิปต่อๆไปนะครับเกี่ยวกับทริคดีๆเทคนิคดีๆในการตก fly fishing นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สนุกมากครับแล้วก็ท้ายคลิปก็จะมีการแนะนำเหยื่อแล้วก็อาจจะ บอกบอกกล่าวโดยสรุปนะฮะกับสถานที่ใหม่ในบ่อ เจ เจ Fishing นะฮะเป็นบ่อตกเล่นนะฮะที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะ ความสนุกสนานจะเป็นอย่างไรความโหดจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ
ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านนี่อยู่ที่ไหน
ตรงในหมู่เล็กในหมู่บ้าน เพื่อนคุณมีใครมีหมู่บ้านที่เป็นเล็กอ่ะ
มีเยอะเลยครับ
เออ ก็มา ตก คือตกจนไม่กล้าเอาเบ็ดลงลงเลย
ทะเลตกง่ายกว่า ถ้าตัวเล็กๆนะแต่ตัวใหญ่ผมเคยตกได้ เคยตกได้ ใหญ่มาก ถ้าเป็นทะเล
ที่นี้ผมโดนเนี่ย มาลี
อ๋อมารี
ผมโดนมาลี
ตกลง
มันไม่ได้ตัวนะแต่ลากไปสามชั่วโมง
แล้วขึ้นมานี่
ตก
โอ้
ขึ้นมันแบบ อยู่ตามจากเรือลงไปมาก็สามเมตร ผมเนี่ยแต่ว่าเอาขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าเราไม่ตั้งใจตก เรากำลังตกปลาเก๋า แล้วมันมากินปลาเก๋าเรา มันมากินปลาเก๋าเราแล้วมันโดดขึ้นมาตกใจ
เก๋าน่าตก ตกง่าย
ไม่ถึงมาก
เออพรุ่งนี้พี่พี่ตกที่ไหนพี่
ก็นี่บางสะพาน
มีคุณแม่ด้วย
คือหน้าบางเฉลย
ใช้อะไรตก
พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ปลาตก หรือไม่ก็พริก
แล้ว
นี่พริก นี่ก็พริกนะ ถ้าเรือ ลงไม่ติด อย่างเงี้ยนะ เนี่ยพาลูกไป
เวลา
หาเพื่อนอีกสองคน
ใช่ครับ ไม่แต่ว่า
กินอีกแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้หน่อย
กินอีกแล้ว
งานนี้ต้องมีการขิงกันเกิดขึ้นเลยงานนี้
กินอีกแล้ว เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน
เขาไม่พูดเยอะเขาขำอย่างเดียว โอ้โห โอ้โห เขาไม่พูดเยอะ โอ้
อันนี้ติดลิงแล้วเนี่ย
ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ปล่อยแล้วปล่อยสายแล้วปล่อยเถอะ
กับพุกไม้
เนี่ยยิ่งลากเข้ามาใกล้ๆเนี่ย
สงสารทัน
โอ้โห
ดูดิ แม่เจ้าขา
ตึงเลยอ่ะ ตึงเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยเจ็บเลย เกือบไหม
เกือบไหมอย่างนี้ร้อนมือเลย
โอ้ยดูดิ
จังหวะจังหวะที่ผมอ๋อยี่ห้อเหมือนยี่ห้อเหมือนฝรั่งเลยอ๋อของญี่ปุ่น โอ้ดังลบยุบเดียวบาดแผลแปลว่าแรงมากกำเต็มมือเลยนะ
ไม่ใช่กรรมไม่ใช่กรรมนะ
มัน สวนมันสวนออกไปเลย
สวนไม่ใช่กรรมคือจากนี้แม่งถูอะฟืดอะ
ใช่ครับแค่เรายกคันมันก็บวก
ครับช็อตนี้ทำผมประทับใจมากครับ เพราะว่าเหยื่อยังลงไม่ถึงพื้นเลยครับ
ข้างหลังเนี่ยครับ
ก็ปลาก็ฉวยเหยื่อแล้วครับ แปลว่าเหยื่อน้าเขาดีจริงเหยื่อของอาจารย์ดีจริงครับ
น่าจะบ่อเดียวกันเนี่ยครับ เนี่ยเข้าไปนู้นนะครับ
ดีนะครับที่ปลามันคาเหยื่อก่อน ถ้าไม่งั้นคงได้งมหาคันเบ็ดชุดละหมื่นกว่าชุดนี้แน่นอนครับผม
เดี๋ยวเซ่อย่าเพิ่งกิน
ของผมมันเป็น
วางไว้ยังกินอ่ะเออสายไหลออกไปเลยอ่ะ
บุฟเฟ่ต์บ่อในป่า มีอีกบ่อนึงข้างใน
ข้างในนู้นใช่ไหมครับอ่าอ่าผมเคย
ใช่ข้างหลัง
เกี่ยว
จะไม่กัดได้ไงไม่ได้กัดผมอยู่เลย
นี่ไง
เห็นป่ะ
ถ่ายแล้วโอ้โหกด
หวายหวายปลากระพง
กดปุ๊บถ่ายปั๊บไอ้ถ่ายปั๊บกินปุ๊บเป็นไง
โอ้แบตยังไม่ทันหมดเลย
เออ กดจะกิน
โอ้
กดออโต้
ตีแม่งโหดตีแม่งโหด
หล่อเลยปลดออโต้ด้วย
ไม่ใช่เอาเบ็ดงามอ่ะ
จริงๆตกเงี้ยมีเพื่อนมันก็เพลินนะครับ
ครับ ผมก็นึกว่ามุกตลกเขาเออ ชาติหน้าเกิดชั้นใด
นี่ไง เออถูกไปดิลองดูเกี่ยวไปเลย
มาแล้วเออได้จบคลิปแล้วเว้ย
ตีไปเลย
อะไร
เชื่อป่ะป๊า
ได้จบคลิปแล้ว
รอ รอพี่คนเดียวเลยเหรอ
แล้วค่อยๆกอลองดู นิ่ง ไปเลย
สีดำสีดำตัวใหญ่เพิ่งมารู้ว่า ไม่ใช่เพิ่งมารู้ว่าใช้ตัวใหญ่หน่อยไงผมใช้แต่ตัวเล็กมาตลอดตีตี
เฮ้ยแรง แม่ยกเปี้ยไปฝั่งนู้นแล้วพี่ เอาวางหมุนหมุนช้าๆไปเรื่อยแล้วค่อยกลับมา
ไม่ใหญ่นะแต่นั่นแรง
เฮ้ผมรอจบคลิปกับอาจารย์นี่แหละแบตผมจะหมดแล้ว <laughs>
โอ้ลืมเอา power bank มา
มันกินชุกๆตอนช่วงบ่ายๆครับ บ่ายปลาเริ่ม
ใช่
จับฝูงเริ่มตื่นตัวช่วงบ่าย
ผมก็ใช้เหยื่อเหยื่อเล็กตั้งแต่เช้าดูดิเนี่ยมีบางคนหลอกอยู่เนี่ยใช้เหยื่อใหญ่
ๆสนุกครับ
ใหญ่เหรอที่ให้ไปนั่นน่ะ
ใหญ่
<laughs> คันเบอร์อะไรครับ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าลอกเบอร์
รอกเบอร์หกเจ็ด
ห้า หกเจ็ด สวยอ่ะ สวยมาก
ต้องมาใช้ดิรอกรอกมันไหลตัง
ฝรั่งแผ่วแล้วฝรั่ง
แกเหนื่อยแล้ว
ได้เยอะแล้ว ให้สายตึงไว้ลูกให้สายตึงไว้แล้วค่อยๆหมุน ตึงก่อนให้สายตึงแล้วค่อยหมุน
โชว์ปลาหน่อยป๋า โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ สวยงามครับผม แจ๋ว ครับก็พูดคุยกันท้ายคลิปครับ ก็วันนี้ถือว่าพบปะสังสรรค์นะฮะ สำหรับ รวมตัวคนรักงาน fly นะครับผมก็ถือว่า สนุกครับสนุกฮะแล้วก็ได้เทคนิคดีๆจากอาจารย์เนาะ พูดคุยกันสัพเพเหระครับ เกี่ยวกับ การตกปลาที่นี่ครับ ปลากินอะไรยังไงกินเหยื่อแบบไหนอะไรเงี้ยครับ น้ำลึกแค่ไหนอะไรครับ ก็เป็นข้อมูลให้นานาได้ฟังกันครับ ที่นี่ก็น้ำค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็ เป็นพื้นเสมอเท่ากันหมด ส่วนปลาแน่นมากก็ยังเหมือนเดิมครับ คุณภาพ คับแก้วเหมือนเดิมครับสำหรับบ่อ เจ เจ นะ เป็นบ่อตกเล่นนะครับ ผมเป็น New เจ เจ แหละผมขอเรียกว่า New แล้วกันเพราะว่า ป๋าเขาก็ล้างบ่อไปใหม่พักบ่อแล้วก็ทำบ่อใหม่เนาะแล้วก็ปลาใหญ่ๆยังมีอยู่ฮะไซส์ห้าหกเจ็ดก็ยังมีเหมือนเดิม เพราะว่าไม่ได้ขายปลาไปที่ไหนเนาะอันนี้ก็พูดคุยจาก ลูกค้าประจำนะจากป๋าจากนานาที่ได้คุยกันคือกระพงใหญ่ยังมีนะมีครับผมก็ ผมก็คิดคิดผิดไปนะผมคิดว่าอ่าอาจจะมีเต็มที่ก็ไซส์สาม สามสี่สองสามสี่อย่างเงี้ยฮะอืมจริงๆปลาใหญ่มีเยอะครับ แล้วปลาแน่นมากครับ อ่าสำหรับงาน fly นะครับ ก็พิกัดเลยผมก็จะแนะนำว่าถ้าเล่น fly ก็หัวบ่อเลยครับ ซุ้มหนึ่งนะครับปลากินโดยมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลากินชิด เขาเรียกว่าอะไรชิดตลิ่งครับ ชิดฝั่งนะครับ แล้วก็ กินลอยใช้สายลอยนะครับผมอันนี้เป็นงาน fly เจาะจงเลยเนาะงาน fly กินสายลอยนะครับ แล้วก็ สายหน้าก็น่าจะยาวประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบครับไม่ต่ำกว่าเมตรแล้วกันนะครับผมเพราะว่าน้ำค่อนข้างลึก เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อที่ work work ที่กินดีเลยก็จะเป็นเหยื่อขนสัตว์ จะเป็นประเภทเหมือน cruiser นะครับเป็น pattern cruiser cruiser นะครับก็จะเป็นถ้าเป็น นานาในกลุ่มก็จะเรียกว่า เหยื่อ อะไรนะป๋าปลาสร้อย <laughs> เป็นหัวนัมเบลนะครับเป็นเป็นทรงนัมเบลนะครับผมก็มันจะกินทรงนั้นครับ
หัวดัมเบล อันนี้อันนี้ลูกเล็กอันนี้ตาเล็กตาใหญ่
อ่าจะมีทั้งตาเล็กตาใหญ่บางวันก็กินตาใหญ่บางวัน
ต้องใส่แฟลชนะ
บางวันก็กินตาเล็กนะครับ สำหรับที่นี่ถือว่าเหยื่อทรงนี้หน้าตาแบบนี้ถือว่าทีเด็ดเลยจริงๆก็ไม่ใช่นะเพราะว่าบ่ออื่นก็กินดีครับเพราะผมได้ของน้าสุรัตน์ไปผมไปใช้ที่บ่ออื่นก็กินดีเหมือนกันเหยื่อทรงนี้ฮะ นี่ฮะหน้าตาแบบนี้เลย เหมือน Clouser นะฮะก็ เป็นลูกตาที่มันเป็น เขามีขายนะใน
เป็นสร้อยอ่ะ
ใช่ครับ
สร้อยใน Lazada Shopee มีขาย
ก็ เหมือนเราเอาสร้อยมาสร้อยที่มันเป็นลูกลูกกลมๆครับมาตัดซ้ายขวานะครับ
สร้อยไข่ปลาเขาเรียกสร้อยไข่
ก็จะทำเป็นลูกตาสร้อยไข่ปลานะครับผม อันนี้ผมก็อยู่ในกลุ่มอ่า ในกลุ่มแชทไลน์ของ ของนานาของป๋าเขาด้วย เสียงดังมอไซค์ดังมาก ผมอยู่ในกลุ่มแชทไลน์ด้วยผมก็เลยได้ได้ข้อมูลได้ความรู้ไปด้วยนะครับก็อุ้ยยาวแล้วพูดคุยกันยาวแล้วนะครับก็ถ้านานะท่านใดอยู่ใกล้ เจเจบริเวณแถวแถวนี้อะไรนะทุ่งครุเนาะ เดี๋ยวหาพิกัดกันได้ก็ถือว่าสนุกนะยังสนุกเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ไซส์ก็ตึงๆเลยนะครับกับงาน fly ก็สนุกงาน UL ก็สนุกครับ UL UL ยังจะหนักไปด้วยนะครับสามแปดนี่ผมว่ามันหนักแหละจะหนักไปหน่อยแต่ถ้าคนชอบเล่นหวานๆก็ก็แล้วแต่นะครับก็มาอุดหนุนมาพักผ่อนมา ดื่มมากินกันได้นะครับผมสุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โดนอะไร
วันนี้โดนผู้ใหญ่แกล้ง <laughs> อาจารย์หลอกมาเชื่อ